สาเหตุการตาย ตกจากสวรรค์ของเทวดา มีอยู่ด้วยกัน4อย่าง ก็เทวดาเนี่ย จะมี สาเหตุที่จะต้องตายจากเทวดามีอยู่ด้วยกัน4อย่างนะ ข้อที่1ก็คือหมดบุญ เทวดาที่อยู่อาศัยอยู่บนสวรรค์นั้นจะอยู่ได้ด้วยพลังแห่งบุญกุศลที่ได้กระทำไว้นั้นด้วยพลังแห่งฌานนั้น เมื่อเทวดานั้นใกล้จะตายใกล้จะหมดบุญแสงสว่างของท่านก็จะลิบหลีลงลิบหลีลงแล้วก็ตายในที่สุดก็คือดับ ตายจากความเป็นเทวดานั้นด้วยเหตุอย่างที่หนึ่งก็คือหมดบุญ สาเหตุการตายตกจากเทวดาข้อที่สองก็คือ โกรธจัด